นี่ไปที่เรือเลย เอาช่อเขาเธอได้ แข่งพอจะพาไปแล้ว เอาแล้วรัก รักนะ
เป็นไปได้
หวานรักลุงนุวัฒน์
อันนี้จะเป็นอาหารคนผู้สูงอายุนะครับ ใครที่รู้ตัวว่าตัวเองสูงอายุนะครับ สังเกตดูการกินอาหารจะรู้
โอมแล้วก็กิน
ถ้ากินข้าวกับของหวานใช่ไหม
ซื้อมะม่วงมามันปลาเทะลุ ปลาทะลุ งัดเดียว นี่ก็ข้าวเหนียว
หวาน ง่าย ทานง่าย
หวานมาอีกแล้วติ
หวานครับ นี่ก็หวาน
เอาแล้วนะ
กดโทษ ถ้ามาพุ่งให้หมกแตงเตี้ยปลาแดกตายคลอเลยว่ะ ค่ะ ถ้าเรากินเริ่มบ้านเลยก็กินยังค่าๆอยู่ นี่กินแบบนี่กินอันนี้พร้อม
อันนี้ก็อร่อย นี่ก็อร่อย
กรอบเลย
อันนี้เป็นผักบุ้งแดงนะครับ ผักบุ้งบ้านนา ผักบุ้งแดง
ไม่เผ็ด
ผักบุ้งแดง ยอดสวยๆครับ ใส่กระเจียวปลาร้านะเจียวปลาร้านี่
กินแตงโมไหม
เจียวปลาร้าก็ใส่พริกหน่อยนึง
ไหมเนี่ย
กินไหมลูกแตงโมน่ะ
เห็นไหม
น่าแตงโม
เขาบอกว่ายังไม่แก่ เขาเลยไม่กิน
อ้าว
โอเค
ไม่เถียง
แต่คนแก่
ถ้าเผื่อนะเขาก็เห็นกินข้าวน่ะต้องมีของบ้างตบท้าย
แซ่บเลย
อยู่เฮือนน่ะ
ได้แห้ง
เอามะม่วงสายุน่ะค่อยไปซื้อคู่มื้อมันเอามาขายนะ มะม่วงสายุแล้วนี่